แดงเลยเชียว
วันนี้มาช้าจังเลย
สาจ๋า รอนานไหม
จ้า ไม่เป็นไรหรอกจ้านิสารอได้ วันนี้จะพานิสาไปไหนเนี่ยดูแต่งตัวสิ
ก็นี่ไงเที่ยวงานวัดกัน
แต่งตัวหล่อรู้ไหมว่าห่วงอ่ะ
อืมจริงปะ
อืม อย่าใกล้ อายลุงบ้าง
ช่างสวยเพลิดพริ้งกว่าหญิงใด ในลา
ไอ้สี
นางฟ้า จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอปันคำป่อยอยกใหญ่ คารม คมคาย คงเชื่อไม่ได้ พี่จ๋า
ใช่พี่เจ้าชู้ไม่เชื่อให้ดู ก็ได้ พี่ไม่มีใคร พูดออกจากใจ การดา
จะเชื่อได้หรือพี่จะยึดถือดังว่า
ก็ได้สิ
จริงจังว่าจา งั้นจงสัญญา ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เชื่อนะแก้วตาพี่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจเรียกหาขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้นขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง หรือพี่
ไม่กูไม่ได้เกี่ยวแบบนี้แล้ว
คิดกินฟรี แล้วพี่ก็หนีน้องไป
ขึ้นกองทราย
เชื่อเธอจอมขวัญ
อะไร
พี่ไม่มีวันรักใคร
จริงนะ
ฟ้าดินสลาย ตัวตายไม่คลาย ก็รักเธอ
จริงไหม
ชมการแนะนำครับจากพระเอกผู้พี่ครับพระเอกน้องโน่ แล้วก็ ครับนางเอกน้องอ้อมครับ ชมการไล่ลำความสวยงามครับของพระเอก นีโน่สุดที่รัก และนางเอกน้องอ้อมณัฐฐามณีครับ
จึงสวยเพลิดพริ้งกว่าหญิงใด ในลา
ไม่ต้องรักมาก
เหมือนดังนางฟ้า
จ้า
จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอ ปันคำป่อยอยกใหญ่ คารม คมคาย
ไปกินหอยทอดวะ
คงเชื่อไม่ได้ พี่จ๋า
ใช่พี่เจ้าชู้ไม่เชื่อไปดู ก็ได้ พี่ไม่มีใครพูดออกจากใจ
มึงไปไหนอ่ะ
การดา
รับรางวัล
อ๋อ
จะเชื่อได้หรือพี่จะยึดถือดังว่า
กินก๋วยเตี๋ยวรอเลย
จริงจังว่าจา
เขาปิดยังข้างนอก
นั้นจงสัญญาณ ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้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  เชื่อนะแก้วตาที่จะรักษา คำมัน
เสียงใจเรียกหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้นขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง หรือพี่ อย่าคิดกินฟรีแล้วพี่ก็หนีน้องไป
เชื่อเธอจอมขวัญ หนูไม่มีวันรักใคร
จริงนะ
ฟ้าดินสลาย ตัวตายไม่คลาย รักเธอ
โอ้ยพี่
สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าเสกสรรครับ
เฮ้ย
พี่สิงห์
พี่
ใครอยากเกี่ยวเข้ามา
เอา เอาเอาไป
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เอาไปลุง
หรือจะเอา
ไป
ฉันเป็นฉันเป็นลูก
แล้วมึงอะ
เปล่าจ้า
พี่เสือหลานโดนต่อย
ทำไมพี่
เดี๋ยว
นะ
ไม่สู้เขา
ก่อนนะครับพี่เสกสรร
กูไม่สู้
พี่เสกสรรต่อยสิงห์เรื่องอะไรครับ
ที่กูต่อยมึงอะ นิสาเขาเป็นแฟนกูเว้ย
ฮะ
พี่เสกสรร ทำไมพี่พูดจาแบบนั้น
พี่
ทั้งๆที่ทุกคนก็รู้ ว่านิสาเนี่ยเป็นคนรักของพี่ศักดิ์
แต่กูไม่พอใจ เอางี้ดีกว่า มึงอยากได้ไหมผู้หญิงอ่ะถ้ามึงอยากได้นะมึงต่อยหน้ากูทีหนึ่งกูให้มึงต่อยแล้ว
สู้เขาสิพี่
พี่เสกสรรอย่าทำอย่างนั้นเลยสิงห์นะไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
ไอ้นี่มันลบ
ได้สิ
สิงห์กลัวแม่จะเดือดร้อนนะครับ
กูจ้างห้าพันต่อยหน้ากูเอา
นี่ยี่สิบทีฟรี
เฮ้ย
พี่สิงห์
ถ้าอย่างนั้น สิงห์ขอตัวแล้วกันนะพี่สิงห์ไม่อยากมีเรื่องไป
เฮ้ยแต่กูอยากมีเรื่อง
โอ๊ย
พี่สิงห์
โอ๊ยพี่เก๋
เฮ้ยสิงดูสิ
ยังไงเนี่ย
ไอ้เสกสรร
ทำไมพี่ไม่สู้เขา
มึงเก่งมากเหรอฮะ
เสือก
พี่เป็นลูกผู้ชายสักเปล่า
นี่มันอยู่นี่มึงเรียกเหรอ
ทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะพี่สิงห์
นิสาแต่
ช่วยหน่อยสิ
เขาเป็น
ไม่กูไม่สู้คน
สิง
หลานของกำนันเสก
มันไม่เกี่ยวหรอก ว่าเขาจะเป็นลูกเต้าเหล่าใคร แต่พี่เนี่ยเป็นลูกผู้ชาย
เออสิง
พี่มีมือ เหมือนกับเขา พี่อยู่กับฉันทุกวันนี้ เขามาหาเรื่องพี่ขนาดนี้ พี่ยังไม่คิดจะสู้เขาเลย ถ้าหากวันข้างหน้า เกิดเหตุการณ์อะไรอันตรายอะไรขึ้น พี่จะมาปกป้องนิสาได้ยังไง นิสาไม่ขออยู่หรอกนะคนที่อ่อนแอแบบพี่
สิงดิ
นิสา
ถ้าหากว่าพี่ไม่สู้เขา นิสาก็จะขอเลือกพี่เสกสรร
นิสาไม่นะ
ไป ทุกอย่างจบ
นิสา
เฮ้ย
ปรับปรุงตัวด้วย
นิสาอย่าทำแบบนี้ นิสา
นี่ไง สิ